ครับผมสวัสดีครับสมาชิกผู้คำนวณเต็งประจำวันที่สี่เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับทีเด็ดหนึ่งคู่หนึ่งตัวในนั้นนะครับคนอื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่ม ไลน์ Square แอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เจ็ดแปดเก้า ข้างหน้าก็จะมีแอดนำด้วยกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาอยู่ในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยหนึ่งคู่นั้นศึกบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งเวลาตีสามตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมฟูแล่มกับเบรนท์ฟอร์ด เจ้าบ้านอันดับที่สิบสอง เก้านัดสิบสองแต้มทีมอันดับที่สิบเอ็ด เก้านัดสิบสามแต้ม ล่าสุดที่เจอกันนะครับกินกันไม่ลงเจ้าไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูฟอร์มเกมมาเล่นนัดล่าสุดทั้งสองทีม ล่าสุดทีมเจ้าบ้านฟูแล่มนะครับเสมอกับทีมเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนเบรนท์ฟอร์ดล่าสุดนะครับ ก็เสมอกับทีม เชฟฟิลด์เวนเดย์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยกันนะครับก็ถือเกมนัดที่สิบในเกมลีกของทั้งสองทีมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างทีมฟูแล่มลงสนามลีกมาเก้านัดชนะสามเสมอสามแพ้สาม สามนัดล่าสุด ยังไม่ชนะใครต่อเนื่องติดต่อกันเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับ มาดูฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดบ้างก็ลงสนามลีกมาเก้านัดเช่นกันชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สี่ สองนัดล่าสุดทุกรายการถือว่าทำฟอร์มดีขึ้นมาไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกัน ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับจากการดูผมมองบนนั้นหลังไปเบรนท์ฟอร์ดดูดีกว่านะครับ ราคาที่ทีมเจ้าบ้านฟูแล่มต่อในราคาครึ่งลูกเป็นราคาวัดใจ แน่นอนครับว่าผลงานตามฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดดูผลงานดูดีกว่าอีกอย่างเจอกันสองนัดล่าสุดเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้ฟูแล่ม ชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งมองว่าบอลคู่นี้นะครับ นักลงทุนลองทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดในราคาครึ่งลูกผมมองว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่น่าถึงแพ้เต็มที่ก็เสมอนะครับมั่นใจบอลลองครับลองเบรนท์ฟอร์ดในราคาครึ่งลูกฝากติดตามกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่ม คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ